ตัว Stitch ตัวโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลยของทางค่าย Google ที่สามารถสร้างตัว UI ได้สวยๆเลยนะ ซึ่งตัว landing page คล้ายๆกับตัว chatgpt เลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราใช้ฟรีเลยนะครับ ฟรีทั้งหมดเลยทุกคน ตัวหน้ากาก UI ในการจองคิวของหมอฟันนั่นเอง หรือทุกคนเพิ่งเริ่มต้นนะครับทำตัว Vibe Coding หรือการใช้ AI ว่าการดีไซน์หน้าต่างนะครับ องค์กรบริษัทต่างๆ ดูได้ก่อนเลยว่าตัวเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไร จริงๆ ก็สามารถ adapt ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนที่เป็นเกี่ยวกับการนัดคิวนะครับคลินิกเสริมสวยทำเล็บทำผมทั้งหมดได้เลยทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำฟันนะครับ แต่ในเชิงของ One Prompt ถ้าใครชนะนะครับ ก็บอกเลยว่า Stitch อันดับหนึ่งตรงนี้นะครับ เหมือนเขาแค่มี template ตัวเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มาใส่เนื้อหา detail ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง healthcare เรื่องดูแลสุขภาพนะครับผมขอแนะนำตัว GitHub Codespace GitHub Codespace คืออะไร รูปแบบ Cloud Service ตัว template ตรงนี้ใช้งานยังไง เราจะเริ่มจากตัว blank ที่เป็นเปล่าๆ หรือเปล่า ผมแนะนำเป็น Next.js เราจะมาติดตั้งตัว AI Assistant ที่ใช้งานฟรีกันทุกคน โปรแกรมชื่อว่า Kilo Code aiagent ที่เขาเพิ่งได้ออกมาว่าตัว Grok Code Fast นะครับ สามารถใช้งานได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน Kilo ไหนแบบนี้ได้เลย Kilo Code คือเขามีเครดิตให้ใช้ฟรีถึง ยี่สิบ ดอลนะครับทุกคน ตรงโค้ดทั้งหมดตรงนี้ทุกคนที่เห็นวุ่นวาย ผมแทบไม่ได้แตะในตัวโค้ดเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม BoomBigNose นะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูตัวโปรแกรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของทางค่าย Google เพราะว่าเพิ่งอัปเดตเลยนะครับทุกคนมีชื่อว่าตัว Stitch นะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่น้อง Stitch ตัวนี้แน่นอนนะครับ แต่เป็น Stitch AI ที่สามารถสร้างตัว UI ได้สวยๆเลยนะครับคำว่า UI คือตัวหน้ากากตัวเว็บไซต์ แล้วก็ Mobile Application ของเรานั่นเองทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะแตกต่างอย่างไรกับตัว Claude Code chatgpt แล้วก็ค่ายอื่นๆ อีกมากมายนะครับ หรือ Lovable นะครับ เราจะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ Design with AI ซึ่งตัว landing page นะครับ จะเป็นหน้าต่างของคล้ายๆกับตัว chatgpt เลยนะครับทุกคนเราก็กด Single Sign On ที่ใช้ตัว Gmail ของเราล็อกอินเข้ามานะครับ หลังจากนั้นทุกคนเขาจะเขียนว่า Beta อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เราใช้ฟรีเลยนะครับ ฟรีทั้งหมดเลยทุกคน แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ ผมได้ยกตัวอย่างตัว case study นะครับที่ได้ทำไว้ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ จะเป็นการที่ผมได้ลองพิมพ์สร้างตัวเว็บไซต์ ในการจองคิวของหมอฟันนั่นเองทุกคน เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง pain point เลยนะครับ เมื่อเราปวดฟันอยากหาหมอฟันนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายรายละเอียดต่างๆ การเบิกนะครับ ทุกอย่างเลยทุกคน คือการที่เราจะช่วยลดภาระงานเหล่านั้นให้กับแต่ละคลินิกนะครับ แล้วก็คนที่เป็นผู้ใช้งาน user นะครับ ก็จะทำให้การไปหาหมอฟันนะครับ หรือการไปหาแพทย์ต่างๆนะครับ จริงๆก็สามารถ adapt ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนที่เป็นเกี่ยวกับการนัดคิวนะครับ ที่จะเป็นคลินิกเสริมสวยทำเล็บทำผมทั้งหมดได้เลยทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำฟันนะครับ สิ่งที่เราทำคือตัวหน้ากาก UI ตัว digital form ขึ้นมานั่นเองทุกคน เพราะว่าในยุคนี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยู่บนอินเทอร์เน็ตเลยนะครับหนึ่งเลยคือเรามีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าเรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญในยุคนี้ง่ายมากๆทุกคนในการสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ หรือถ้าทุกคนนะครับเป็นฝ่ายของ Developer หรือนักพัฒนา ทุกคนสามารถใช้แอปนี้นะครับ Stitch UI ซึ่งผมก็เป็นฝ่ายของ Developer ผมชอบมากๆทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยลดงานของผมได้ในการดีไซน์หน้าต่างนะครับ และเมื่อผมไปคุยกับทางลูกค้านะครับ ทุกคน ทุกคนลองดูนี่นะครับ คือเราสามารถให้ลูกค้าดูได้ก่อนเลย หรือว่าองค์กรบริษัทต่างๆ ดูได้ก่อนเลยว่าตัวเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรนะครับ และเมื่อมีคอมเมนต์มานะครับ ทุกคนในแต่ละหน้าจริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขกดคลิกแบบนี้ได้เลยทุกคน กดเป็นแต่ละหน้าก็ได้นะครับ กดคลิกที่รูปดินสอแล้วทุกคนจะเห็นมุมซ้ายล่างนะครับ ที่หน้าต่างตัวเฟรมตัวนี้นะครับ ดึงเข้ามาอยู่ในตัวของแชทแล้ว แล้วเราก็สามารถพิมพ์พูดคุยให้ตกแต่งปรับแต่งตรงนี้ เฉพาะตรงนี้นะครับ ได้ทั้งหมดเลยทุกคนแล้วเราก็สามารถปรับเป็น mobile view ได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยทุกคน เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะเข้าเว็บไซต์จากตัวของ mobile นะครับหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือบางคนอาจจะเข้าจากคอมพิวเตอร์เราก็สามารถกดดูได้ทั้งคู่เลยทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ หรือทุกคนเพิ่งเริ่มต้นนะครับทำตัว Vibe Coding หรือว่าการดีไซน์การใช้ AI ละกันนะครับ ในการช่วยงานทั้งหมดสร้างตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ขึ้นมา อันนี้แหละครับ ผมมองว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเขาทำได้ลงลึกและก็ละเอียดกว่าตัว chatgpt มากๆเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองอาเปรียบเทียบดูกันเห็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว chatgpt แล้วก็ตัว Claude Code ให้ทุกคนดูนะครับ จะเป็นตัว prompt ตัวเดียวกันเลยนะครับ ของทางตัว Stitch UI ที่ผมได้ใช้ให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นตัว chatgpt Thinking นะครับทุกคน เพราะว่าตัว prompt ตัวแรกเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับอ่า booking page with สามสิบ minute time slot อ๋ออันนี้เนื้อหามันอาจจะยังไม่ครบทุกคน เพราะว่าผมจะได้มาแค่หน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมอยากให้เขาดีไซน์ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมขอลองหานิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เอาสัก สองคำถามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ Stitch ถามมามันเป็นตัวระบบของเขานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ include หรือรวมไปในตัว prompt นั่นเองนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณสอง prompt ตรงนี้ละกัน เพราะว่าตรงหน้าต่าง Booking ที่เป็น time slot ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แค่เอาเรื่องของ landing page สวยๆ แบบนี้มานั่นเอง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ กดสร้างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้มาลองดูกันเลยนะครับว่าแต่ละค่ายอันนี้เป็นของ Thinking แล้วหรือยัง โอเค Extend Thinking แล้ว โอเค ทุกคนลุยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ จี พี ที ห้า Thinking Claude อ่า Sonnet สี่ นะครับอ่า Extend Thinking เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาลองดูเลยทุกคนว่าเราจะได้หน้าต่างสวยๆ แบบนี้ขึ้นมาไหมนะครับ ผมมองว่าในส่วนของทาง Google นะครับ ข้อดีเลยคือเราสามารถคุยเป็นภาษาไทยได้ด้วย เขาเข้าใจภาษาไทยได้ดีมากๆ เพราะว่าเป็นเรื่องของ Big Data นะครับที่เขามีข้อมูลเยอะมากๆนะครับ เกี่ยวกับคนไทยเช่นกัน โอเค ทุกคนตรงนี้ก็โอ้ตัว Claude Code ก็ดีไซน์เริ่มไวอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ตัวของ chatgpt เขาแค่ซ่อนเอาไว้นะครับ เราไม่เห็นว่าเขาโค้ดไปถึงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่าตัวหน้าต่าง UI จะเป็นยังไงนะครับทุกคน แต่ก็ข้อดีของตัวนี้นะครับก็มีอีกนะครับทุกคนเมื่อเรากดเข้ามาตรงนี้ทุกคนอ่ามุมบนตรงนี้ตรงกึ่งกลาง ทุกคนจะเห็นรูปคล้ายๆ กับตัวสัญลักษณ์โค้ด เมื่อทุกคนกดคลิกเข้าไปนะครับ เราจะได้โค้ดมาแบบนี้ครับทุกคนหมายความว่าตัวดีไซน์ที่เราพูดคุยกับตัว AI นะครับไม่ใช่แค่เพียงของตัวรูปนะครับ แต่เรายังได้รูปภาพทั้งหมดที่ใช้ตัวสีทั้งหมดที่ใช้นะครับ มาทั้งหมดเลยทุกคน ซึ่งตรงนี้เราสามารถนำไปต่อยอดได้ เราสามารถส่งให้กับพนักงานที่เป็นฝ่าย dev ฟรีแลนซ์นะครับในการสร้างเว็บไซต์ได้อีกด้วยนะครับ คือสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของร้านคลินิกนะครับ เราอยากสร้างเว็บไซต์อ่ะแล้วเราพูดคุยกันบางทีมันไม่เห็นภาพนะครับทุกคน ในมุมมองที่เรามี AI คอยช่วยเหลือนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้นะครับ บอกให้ทางของ Developer เนี่ยช่วยทำหน้าตาเว็บไซต์ให้เป็นแบบนี้ แล้วเผลอๆนะครับ เราสามารถตกลงราคาลดลงได้ เพราะว่าในส่วนของตัว UI แล้วก็ Front End เราสามารถช่วยเขาในการสร้างขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ จึงทำให้งาน หนึ่ง เลยคือลดค่าใช้จ่าย สอง คือเพิ่มความรวดเร็วนะครับ อันนี้เมื่อในกรณีที่เราไปจ้างคนอื่นนะครับ แต่ในกรณีที่เราอยากทำเองทุกคน ผมขอแนะนำนะครับตัว BoomBigNose Plus Community เลยนะครับทุกคน เมื่อเราสร้างดีไซน์ได้แบบนี้ แล้วก็อยากทำต่อเป็นระดับ Production ใช้งานจริงนะครับ Deploy ขึ้นมาบนเว็บไซต์ ในตัว BoomBigNose Plus Community Skool ของเรานะครับทุกคนมีครบหมดเลยนะครับ ทั้งตัวการสร้างเว็บไซต์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไปจนถึงมือโปรเลยนะครับทุกคนแล้วก็เนื้อหาตรงนี้นะครับ เราก็จะมีภาคต่อด้วยนะครับ ที่ใช้ตัว Stitch AI แล้วก็เดี๋ยวจะมีdetail ที่ผมจะเพิ่มเติมในหลังจากนี้ด้วยทุกคนในคลิปนี้แหละนะครับผมเนื้อหาอื่นๆนะครับทุกคนเป็นโปรแกรม n eight n ที่กำลังมาแรงในยุคนี้เลย เพราะว่าเป็นตัวโปรแกรมในการสร้าง workflow อัตโนมัติที่ช่วยลดงานซ้ำซ้อน และสร้างรายได้ให้ทุกคน แล้วก็ยังสามารถนำมา adapt ใช้ในการสร้าง ไลน์ AI ได้ง่าย ๆ เลยทุกคนอยู่ในของตัว ไลน์ ต่างๆ การดึงข่าวเลขาส่วนตัวนะครับอันนี้สร้างเพลงนะครับทุกคนคนชอบมากเลย เพราะว่าเพิ่มตัวยอด follower engagement ได้ทั้งหมดเลย หรือจะเป็นเรื่องของตัวหุ้นตัวของคริปโตนะครับทุกคนแล้วก็นิทานเล่าเรื่องศูนย์บาททุกคนเสียงภาคไทยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนยังไม่รู้จักตัว n eight n นะครับไม่ต้องห่วงเลยทุกคนแล้วผมยืนยันได้เลยนะครับว่าเป็นแอปที่โปรแกรมที่น่าสนใจ มากๆ ทุกคนสามารถมากดตรงนี้เพื่อเรียนรู้พื้นฐาน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มได้เลยครับทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนยังสงสัยติดอะไรติดตั้งไม่ได้นะครับ ตัวโปรแกรมทุกคนสามารถมองหามุมขวาบน กดตัวแชททุกคนสามารถคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนจริง ๆ พร้อมรีโมทเข้าไปดูแลทุกคนหรือช่วยเหลือทุกคนเลยนะครับ ให้การเรียนของทุกคนนะครับราบรื่นแล้วก็ทำในสิ่งที่ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้ได้นั่นเอง โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับมาดูในตัวของตัว Claude Code นี่ทุกคนคือตัว Claude Code นะครับเขาก็จะดีไซน์ในสไตล์ของเขาที่จะเป็นสีม่วงๆเทาๆนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็น gradient สีแบบนี้นะครับ แต่ตัวความสวยงามทุกคนถ้าชนกันหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย ตัว Stitch ถือว่าเป็นนัก UI ระดับมือโปรเลยนะครับ ทุกคนที่มีความเข้าใจในเรื่องธีมของหมอฟันนะครับ ที่จะเป็นสีขาวสีฟ้านะครับ การแพทย์ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนเขาแค่มี template ตัวเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มาใส่เนื้อหา detail ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง healthcare เรื่องดูแลสุขภาพนะครับผมเพียงเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตัว chatgpt นะครับ เดี๋ยวผมขอดูตัวอย่างนิดนึงว่าอ่าคลินิกอุ้ยอันนี้ก็ UI สวยนะ เอาเอาพูดตรงๆเลยนะครับ ในตัวของ chatgpt นะครับ Error เลยนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ก็อาจจะต้องพิมพ์ยาวหรือพิมพ์เยอะนิดนึงนะครับ จนทำให้เราได้เว็บไซต์มานะครับ แต่ผมก็มองว่าเขาอาจจะดีแล้วก็ละเอียดนะครับ แต่ในเชิงของ One Prompt ถ้าใครชนะนะครับ ก็บอกเลยว่า Stitch อันดับ หนึ่ง Claude อันดับ สอง แล้วก็ ChatGPT อันดับ สาม นะครับ โอเคทุกคนแล้วนี่คือภาคต่อที่ผมได้บอกนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ คือเราไม่ได้ทำแค่ UI เนาะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากนำตัว UI ตรงนี้ไปใช้ได้จริงแบบนี้นะครับ ทุกคนผมได้ทำการสร้างไว้แล้ว และตรงคอมตรงนี้ตรงโค้ดทั้งหมดตรงนี้ทุกคนที่เห็นวุ่นวาย ผมแทบไม่ได้แตะในตัวโค้ดเลยเพราะว่าผมใช้ตัวของ Vibe Coder ในการช่วยเขียนโปรแกรมนั่นเอง จริง ๆ ไม่ใช่ Vibe Coder นะครับ เป็น AI ในการช่วยเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมารู้จักอะไรแบบนี้นะครับ ในการที่เราจะมาใครก็ Vibe Coder ได้ อันนั้นคือเรื่องจริง แต่ถ้าทำให้สำเร็จนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้กันก่อนนะครับ ทุกคนนั่นคือคำว่า full stack ทุกคนจริง ๆ มันใช้ในเรื่องของ mobile application ได้ด้วย เพราะว่าตัว full stack นะครับจะประกอบไปด้วยของ front end จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับทุกคน เพราะว่า front end นะครับมันเป็นส่วนของอ่าหน้าต่างที่ User จะเข้ามาใช้งานนะครับ จะเป็นได้ทั้งในรูปแบบเว็บไซต์ Mobile Application Desktop Application แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายเลย ก็เรียกว่า Front End นั่นเองที่จะเป็นคล้ายๆงาน art นะครับ สวยๆ งามๆ แต่ในส่วนของ Back End หลังบ้านทุกคนไม่มีใครอยากเห็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ coding การเขียนอัลกอริทึมการเขียน logic ต่างๆ ให้มันแบบใช้งานได้ดีอะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับในยุคนี้ สิ่งทั้งหมดนะครับง่ายมากทุกคนคือเรามี เอ ไอ คอยช่วยเหลือ ทั้งตัวของดีไซน์ใช้ตัว Stitch ในการดีไซน์ Front End Back End เราจะมาใช้ในส่วนของตัวของ Vibe เอ ไอ Assistant นะครับในเรื่องของการเขียนโค้ดทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมมีแนะนำเด็ดมากๆ ดีมากๆทุกคนคือมันเป็นตัวของ Grok เอ ไอ หรือ เอ็กซ์ เอ ไอ นั่นเองที่ใช้ดีมากๆ แล้วก็ Database นะครับทุกคน Database วันนี้ถ้าทุกคนอยู่ใน Channel ของผม ทุกคนมักจะเห็นตัวนี้นะครับ PostgreSQL หรือน้องช้างน้อยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งน้องช้างน้อยของเราก็ชื่อว่า PostgreSQL นะครับ แต่ผมจะชอบเรียกว่าน้องช้างนั่นเองนะครับ ที่จะเป็นโลโก้แบบนี้ อย่างที่ผมบอกที่ผมเปิดให้ตรงนี้ทุกคนคือตรงนี้นะครับ Database ตรงนี้จะมีความเสถียรสูง ปลอดภัยฟีเจอร์ครบครันเยอะมากๆ เหมาะกับงานระดับ Enterprise เลยนะ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาดูตัว Code Space ตัวนี้กัน Code Space ตัวนี้เหมาะกับใคร ทุกคนฟังผมก่อนนะครับ ตัว Code Space เหมาะกับคนที่อยากเริ่มการเขียนโค้ดเลย หมายถึงว่าผมขี้เกียจติดตั้งตัวโปรแกรมนี้ ผมอยากเอาตัว Stitch เว็บไซต์ตะกี้ที่เพิ่งสร้างมามาเขียนโค้ดเลย มาลองทำจริงเลยมากดเป็นเว็บไซต์จริง ๆ เลยนะครับ ก็ขอแนะนำตัว GitHub Code Space ตรงนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่เพียงอย่างใดนะครับทุกคน GitHub Code Space คืออะไรนะครับ จะเป็นรูปแบบ Cloud Service นะครับ Cloud เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าก้อนเมฆ แต่ความจริงแล้วมันก็คือคอมพิวเตอร์ที่เราไปเช่าคอมพิวเตอร์ของคนอื่น แล้วเราก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นผ่านอินเทอร์เน็ตคอนเซปต์คือการเราเช่าคอมเขาเฉยๆ หรือบางครั้งเราจะไม่เรียกเขาว่าคอม เรียกให้ดูเท่ เรียกว่าเราเช่าเซิร์ฟเวอร์นะโอเคทุกคนพอ get แล้วนะครับ ตัวไอเดียคอนเซปต์หลังจากนั้นทุกคนก็คือตัว GitHub Code Space ตรงนี้ ทุกคนเรากด get start ได้เลย GitHub Code Space นะครับโค้ดก็คือการเขียนโค้ด Space คือพื้นที่ เพราะฉะนั้นมันคือพื้นที่ในการเขียนโค้ดในรูปแบบ cloud ที่สามารถใช้งานได้ง่าย คือตรงนี้นะครับที่บอกว่า get start for free คือเราใช้งานได้ฟรีเดือนละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็จะรีเซ็ตขึ้นเรื่อยๆ ทุกคน แล้วเราก็กดปิด workflow ถ้าเราไม่ได้ใช้กดปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรา stop ไว้ก่อนนะครับ และหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตัวเทมเพลตตรงนี้ใช้งานยังไง เราจะเริ่มจากตัว blank ที่เป็นเปล่าๆ หรือเปล่า React หรือเปล่า หรือ Jupyter Notebook หรืออื่นๆ อีกมากมาย แต่ผมมีคำแนะนำให้ทุกคนครับ ในช่องนี้หรือสำหรับทุกคนผมแนะนำเป็น Next.js เพราะว่าเราจะได้ สอง ก้อนครับทุกคนคือก้อนของตัว Front End ที่ตรงนี้สามารถดีไซน์ครบจบในที่เดียว แล้วก็ตัวก้อนของ Back End ที่จะอยู่ใน Next.js ด้วย เรียกว่า Framework แล้วกันทุกคน เป็นรูปแบบการทำงานอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเขียนเว็บไซต์ทุกคนคอนเซปต์คือเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะใช้ framework อะไร เราจะใช้ท่าไหนรูปแบบไหน ซึ่งรูปแบบมันมีหลายรูปแบบทุกคน React .NET นะครับ การเขียนโค้ดเนี่ยมีหลาย framework มากทุกคน แต่ตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำสำหรับทุกคนเลยนะครับ ในช่วงเริ่มต้นผมแนะนำเป็น Next.js ซึ่งผมก็ชอบใช้อยู่ตอนนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว Code Space นะครับ มันจะใช้งานง่าย มันจะดู clean นะครับ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในก้อนเดียว แล้วเราแค่ไปต่อเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของตัวฐานข้อมูลตรงนี้อีกก้อนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก้อนตรงนี้ทุกคน database นะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Docker นะครับ น้องปาวานของเรานั่นเอง ถ้าทุกคนเคยคุ้นชินกับตัว n eight n นะครับ ทุกคนก็จะคุ้นชินกับน้อง Docker ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับในเครื่องของเรา แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าในคอมเครื่องนั้นอ่ะเราอยากให้เขา install ติดตั้งอะไรบ้าง พร้อมสำเร็จ ซึ่งตรงนี้เราก็จะสร้างคอมย่อยเข้ามาในคอมของเรานะครับ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ให้มันเป็นตัวน้องช้างน้อยนะครับตัว Postgres ของเรานั่นเอง โอเค ทุกคนพอเราเข้าใจภาพรวมแบบนี้หมดแล้ว เราก็เริ่มมีความมั่นใจในการเขียนโค้ดแบบ vibe coding แล้วทุกคน เพราะว่าในยุคนี้นะครับเราเข้าใจภาพรวมองค์คอนเซ็ปต์แล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับตอนทำโปรเจกต์เลย อันนี้ดีที่สุดนะครับทุกคน เพราะว่าเราสามารถลงมือทำได้ง่าย แล้วก็เรียนรู้ได้จริงจากการลงมือทำนั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็นิดนึงนะครับทุกคนคือในตัวนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้จริง workflow ทั้งหมด source code ทั้งหมด template นะครับทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ใน BoomBigNose Plus Community เลยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าติดอะไรก็สามารถสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้เลย โอเค ทุกคนประมาณนี้นิดเดียวนะครับอ๋อทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมก็จะกด use this template นะครับ แล้วทุกคนก็จะได้ตัว setup ไฟล์แบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมันกำลัง loading อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งโอเค ทุกคนก็ในส่วนของ part นี้ผมแอบกระซิบบอกว่าวิธีการนะครับนำตัวโค้ดตรงนี้มาใช้งานนะครับ คือเรากดตัวโค้ดตรงนี้แล้วเราก็ copy โค้ดแบบนี้มา วิธีการนะครับคือพอตรงนี้สร้างเสร็จแล้วทุกคนเราให้สร้างไฟล์หนึ่งไฟล์ เป็นเหมือนแบบคัมภีร์ที่ตัว เอ ไอ เนี่ยจะมาอ่านในตอนแรกทุกคน ตรงนี้ทุกคนจะเห็นด้านล่างนะครับเขาเรียกว่า terminal ผมขอเบรกนิดนึง ตรง terminal คือเรื่องของการพิมพ์คำสั่งต่างๆนะครับ มันคือช่องพิมพ์คำสั่งทุกคนแค่นั้นเลย ไม่ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็มันจะมี error ขึ้นมาหรือมีอะไรขึ้นมา เราก็แค่ copy แบบนี้ error ไปใส่มุมขวามือได้เลย แล้วไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวผมจะมีตัว เอ ไอ assistant ที่ผมแนะนำอย่างยิ่งเหมาะกับทุกคนมากๆนะครับทุกคน โอเค แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรากลับมาตรงนี้นิดนึง ทุกคนที่ผมบอกว่าเราจะมาสร้างตัวไฟล์ผมจะสร้างเป็นชื่อว่าเป็นของ overview overview ก็ overview project นะครับ ภาพรวมของโปรเจกต์นั่นเองทุกคน แล้วก็เป็นไฟล์ .md แล้วกันนะครับ มันจะใช้เป็น .txt เป็น text หรือ doc ธรรมดาก็ได้ทุกคน แล้วผมก็ paste code ทั้งหมดใส่ไว้ในนี้เลยทุกคน โอเค เรา pause ไว้เท่านี้ก่อน เราจะมาติดตั้งตัว เอ ไอ Assistant ที่ใช้งานฟรีกันทุกคน คือโปรแกรมชื่อว่า Kilo นะครับ Kilo Code aiagent คนสามารถกด install ได้เลย แล้วก็ทุกคนอย่าลืมว่าต้อง สอง แสนแปดหมื่น install นะครับ แล้วเราก็กด trust ได้เลยทุกคน ส่วนคนที่ไม่อยากใช้ตัว cloud นะครับ เพราะว่าเราอยากลงมือทำแบบจริงจังเลยอยาก set up ตัว Space ในการโค้ดในคอมของเราเลยนะครับ อยากทดลองนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนมาที่ลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรง description ข้างล่างนะครับ ก็เราสามารถมากดดาวน์โหลดได้เลย หน้าตาจะเหมือนเป๊ะเลยทุกคนในเรื่องของ GitHub สามารถทำตามได้เหมือนกันเลยทุกคน แล้วก็ในการรันตัวเว็บไซต์นะครับ ทุกคนต้องมาดาวน์โหลดตัวนี้ด้วยนะครับ get node node.js นั่นเองทุกคน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถสร้างเว็บไซต์ในเครื่องเราได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้คลาวด์ก็ได้นะครับ หรือถ้าคนอยากได้แบบรวดเร็ว deploy รวดเร็วนะครับ ก็แนะนำเป็นคลาวด์ก็ถือค่อนข้างเริ่มต้นได้ไวนะครับ ทุกคนสามารถกด get start ตรงนี้ได้เลย แล้วบางครั้งเราอาจจะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็จะต้องล็อกอินเป็นตัวของอ่า Gmail นะครับทุกคน แล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะกด get start นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหน้านี้ทุกคน เราจะเอา เอ พี ไอ key ตรงนี้มา ซึ่ง เอ พี ไอ key ตรงนี้นะครับ เรากด copy ตรงนี้มาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมล็อกอินไว้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคน คือเขามีโมเดลฟรีแบบนี้ให้ทุกคนนะครับสองโมเดลฟรีตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัวที่โค้ดไวมากๆครับทุกคน คล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ Code Fast นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข่าวล่าสุดนะครับ ที่เขาเพิ่งได้ออกมาว่าตัว Grok Code Fast นะครับ สามารถใช้งานได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ในกิโลนะครับ แต่ใช้ได้ถึงวันที่ สิบ นะครับทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องเสียดายไป เพราะว่าในตัวของกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับเขามีโมเดลฟรีอีกมากมายเลย อย่างเช่น DeepSeek ฟรีนะครับ DeepSeek ตัวนี้ DeepSeek ฟรีตรงนี้ครับทุกคนที่ผมชอบใช้ในตัว n เอ็กซ์ เอ็น เช่นกัน แล้วก็ตัวฟรีอื่นๆอีกมากมายเลยทุกคน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้เลยที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ใช้งานได้ฟรีนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมนี่ทุกคนตัว Sonoma Sky แล้วก็ Sonoma Dusk นะครับ Alpha ซึ่งใครเป็นเจ้าของโมเดลตรงนี้ยังไม่มีคนออกมาบอกนะครับทุกคน แต่มีข่าวออกมาแล้วว่าอาจจะเป็นของทางตัว Google หรือทาง Grok เอ ไอ เช่นเดิมนะครับ ก็ไม่แน่ใจทุกคน ตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่นะครับ ผมกดเข้ามาในตัว Kilo Code Blog ตรงนี้ จริงๆเรามาอ่านข่าวสนุกๆได้ทุกคนว่าใครอยู่เบื้องหลังตัวโค้ดตรงนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับตัว Grok Code Fast มากครับทุกคน อันนี้อ่านแบบสนุกๆ ติดตามข่าว เอ ไอ เมื่อมี เอ ไอ ตัวใหม่ออกมาเราจะได้ทดลองใช้ในตัวกิโลได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมันอยู่หน้าไหนนะ โอเค อยู่อันนี้ อ๋อไม่ใช่ อยู่อันนี้นะครับทุกคน เพราะว่าหน้าต่างค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเอามานิดนึงนะครับ ซูมเอามาแล้ว อันนี้ผมจะเลือกเป็นธีมของ default light นะครับ light plus ไม่เอา light plus นะครับ เอา light default ธรรมดา โอเค สวยกว่า ปิดไปเลยนะครับ เราก็จะคลิกขวาที่ตรงกิโล เพราะว่าผมอยากไปใช้ตรงทางด้านขวานะครับ sidebar ตรงนี้ เพียงเท่านี้ครับทุกคนคือเราสามารถพิมพ์บอกซ้ายมือได้แล้วครับทุกคนให้เขาอ่านตรงโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างเว็บไซต์ให้เรานะครับ แล้วก็ตัวลิงก์นะครับ ทุกคนสามารถส่งลิงก์นี้ให้ทุกคนทุกคนบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าถึงได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนนะครับอยากเรียนรู้แบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเนื้อหา ต่อจากตรงนี้อยู่ใน Skool BoomBigNose Plus สามารถไปดูได้แบบบุฟเฟ่คุ้มๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของการสร้างเว็บไซต์อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ พอเราสร้างตัว เอ็ม ดี ไฟล์ตรงนี้เสร็จนะครับทุกคน เรากด add ไฟล์แบบนี้ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ overview นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์จากตัวโค้ดในไฟล์นี้ให้หน่อย ให้หน่อย นี่แบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ในตรงนี้นะครับ เขาก็จะถามเรา อ่ะ อันนี้เขาจะวางแผนก่อนว่าเราต้องเริ่มทำอะไรบ้างนะครับ ในตัว Kilo Code เขาถามเราว่าแผนตรงนี้ดีหรือยังนะครับ หรือคุณอยากได้แบบไหน คือโค้ดที่ผมให้ไปตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล เป็นโค้ดการสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆ แต่ถ้าเราจะใช้ framework ของเราที่ปกติเราจะใช้เป็นไฟล์ dot js dot js ก็ JavaScript คล้ายๆขนมทุกคน เพราะฉะนั้นมันไม่น่ากลัวมันสนุกมากๆทุกคน แค่นั้นเลยนะครับ มันแค่เป็นภาษาอังกฤษงงๆนิดนึงนะครับ แต่ใช้งานง่าย No I want to integrate ผมว่าเราต้อง integrate ในตัว Next dot J S project instead นะครับ เดี๋ยวผมขอลองอ่านนิดนึงนะครับ ก็คือแผนตอนนี้ของเขาคือ analyze ตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ตรงนี้ create new เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ซึ่งผมไม่อยากได้ เพราะว่าเราจะใช้ Next dot J S ผมกดคลิกตรงนี้ไปเลยว่าเราจะใช้ Next dot J S แล้วเขาจะทำการอัปเดต to do list ต่างๆ นะครับ ทุกคนสามารถมาเล่นสนุกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคน แล้วก็ตัวผลลัพธ์จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับทุกคน เมื่อผมโค้ดไปทั้งหมดฟรีนะครับทุกคน โค้ดไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบ แล้วถ้าตรงนี้หมดหมดอายุในการใช้ฟรีแล้วทุกคนเปลี่ยนเป็นตัวใช้ตัวฟรีตัวอื่นต่อได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ดูรีวิวว่าตัวนี้ใช้โค้ดดีไม่ดีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตามได้เลย แล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่าในตัวของ Kilo Code นะครับ คือเขามีเครดิตให้ใช้ฟรีถึง ยี่สิบ ดอลนะครับทุกคน นั่นหมายความว่าเราสามารถทดลองใช้โมเดลที่ดีๆ เจ๋งๆนะครับ ในตัวของ Kilo Code ได้เลยครับทุกคน เช่นตัวของ Qwen สาม Coder นะครับ หรือ Claude Sonnet สี่ นั่นเอง ตัว Hot Hit นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว จี พี ที ห้า นะครับทุกคน ถือว่าตรงนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ ในตัว Kilo Code ผมแนะนำเลยจริงๆทุกคน ดีมากๆนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดเว็บไซต์ให้ทุกคนดูนะครับ เป็นตัวเว็บไซต์ที่ผมได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือจะมีทั้ง สาม part เลยทุกคน คือมีในส่วนของ Front End นะครับ Back End แล้วก็ Database เดี๋ยวตรงวิธีการนะครับ ตัวแนวทางที่ผมได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัว prompt สำหรับทุกคนเลยไปพิมพ์คุยเล่นกันในตัวกิโลนะครับ แล้วก็ในตัวกิโลตรงนี้นะครับ ที่ทุกคนสามารถพิมพ์ตามผม แล้วก็คอยปรับคอยตอบคำถามของกิโลได้นะครับ จนสร้างเป็นเว็บไซต์แบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนที่มีระบบในการเข้าสู่ระบบมีฐานข้อมูลครบหมดแล้วทุกคน แล้วเราก็สามารถจองคิวนะครับได้จริงด้วยทุกคน แล้วตรงนี้ทุกคนอันนี้นะครับ กรุณาล็อกอินก่อนนะครับ อย่างเช่นผมลองล็อกอินโดยใช้อีเมลที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อสักครู่นะครับทุกคน ซึ่งเป็นอีเมลนี้นะครับ นี่เลยทุกคนก็จะขึ้นมาแล้วตัวรหัสของผมนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปสามารถจองคิวได้แล้ว ผมกด refresh มันก็ไม่หายนะครับทุกคนจนกว่าผมจะ sign out นั่นเอง บอกเลยว่าดีมากๆทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราสามารถปรับแต่งนำไปต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับทุกคนในการจองอาหารล่วงหน้า หรือเรานำตัวเว็บไซต์ตรงนี้ไปต่อกับมินิแอปเว็บไซต์ใน ไลน์ ได้อีกด้วยครับทุกคนทำได้หลายอย่างเลย หรือคลินิกอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เรื่องของการทำฟันอ่าคลินิกเสริมสวยนะครับได้ทั้งหมดเลยทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งเราอยากจ้างฟรีแลนซ์นะครับเรามีไอเดียของเราแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าการอธิบายไอเดียให้คนอื่นฟังแล้วก็ดีไซน์จนสำเร็จมันอาจจะยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราดีไซน์มีแอปตัว Stitch นะครับในการดีไซน์เริ่มต้นให้กับนักพัฒนามันจะดีมากๆ เริ่มงานไวมากๆ แล้วก็เร็วนั่นเอง ทุกคน happy นะครับแล้วก็ทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ขอบคุณ Google ที่ทำตัว AI ดีๆ แบบนี้ออกมานะครับโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับมีอะไรเจ๋งๆมาฝากอีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอติดตามชมได้เลยครับทุกคนเราไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย